สวัสดีครับ เอกนะครับ เอกชัยชัยเดช นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหารสำหรับสถานที่จำหน่ายอาหารกันนะครับ ซึ่งสถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหาร พ.ศ. 2561 ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของตัวมาตรฐานนะครับ เรามารู้จักสถานการณ์ของสถานที่จำหน่ายอาหารที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อตัวผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดโรคติดต่อ ทั้งโรคอุจจาระร่วง โรคอาหารเป็นพิษที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ รวมถึงการพบสิ่งปนเปื้อนในอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเชื้อที่พบในอุจจาระ หรือแม้กระทั่งการพบเศษสิ่งเส้นผมที่เกิดจากมนุษย์ รวมถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากเดิมที่มีการบริโภคอาหาร บริเวณที่บ้านนะครับ ก็มารับประทานอาหารนอกบ้านมากขึ้น ตัวร้านอาหารก็ต้องมีการจัดการตัวสุขลักษณะ เพื่อให้มาตรฐานและมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ก่อนอื่นเรามารู้จักนิยามของสถานที่จำหน่ายอาหารกันนะครับ สถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องประกอบด้วย 3 องค์ประกอบนี้ครับ เป็นอาคารสถานที่หรือบริเวณใด ๆ ที่ไม่ใช่ที่หรือทางสาธารณะ 2. ต้องจัดไว้เพื่อประกอบอาหาร หรือปรุงอาหารจนสำเร็จพร้อมบริโภค และ 3 ครับ จะต้องมีการจำหน่ายให้แก่ผู้ซื้อ สามารถบริโภคได้ทันที ทั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจำหน่าย โดยจัดให้มีบริเวณที่นั่งรับประทานอาหาร หรือซื้ออาหารนำไปบริโภคที่อื่นครับ ซึ่งรูปแบบของสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบทั้งในส่วนของร้านอาหาร ภัตตาคาร สวนอาหาร หรือศูนย์อาหาร โรงอาหาร ห้องอาหารในโรงแรม หรือแม้กระทั่งในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านกาแฟหรือเครื่องดื่มครับ ซึ่งตัวสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ จะต้องมีการจัดการสุขลักษณะ ในส่วนของด้านสุขาภิบาลอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อ ผลสุดท้ายครับ ก็คือผู้บริโภคได้รับบริการอาหารที่สะอาดปลอดภัย และมีสุขภาพดี โดยเราจะมีการจัดการปัจจัยที่ทำให้อาหารสกปรก 5 ปัจจัยด้วยกัน คือ 1. สถานที่ 2. อาหาร 3. ภาชนะอุปกรณ์ 4. สัตว์แมลงนำโรค และ 5 คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือปัจจัยทางด้านบุคคล ซึ่งผู้ประกอบกิจการนะครับหรือว่าเจ้าของเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณที่ตั้งของสถานที่จำหน่ายอาหารโดยพื้นที่สถานที่จำหน่ายอาหารที่มีพื้นที่เกินกว่า 200 ตารางเมตรและไม่ใช่การขายของในตลาดนะครับจะต้องไปขอใบอนุญาต ในกรณีที่มีพื้นที่ไม่เกิน 200 ตารางเมตรครับและไม่ใช่การขายของในตลาดจะต้องไปขอหนังสือรับรองการแจ้งซึ่งสถานที่จำหน่ายอาหารเองจะต้องมีการปฏิบัติตามข้อบัญญัติท้องถิ่นโดยมีเจ้าพนักงานท้องถิ่นทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลกำกับให้สถานที่จำหน่ายอาหารเนี่ยมีการจัดการสุขลักษณะที่ดีและมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ การรับรองมาตรฐานสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับประกอบด้วย 2 ระดับด้วยกันระดับพื้นฐานหรือที่เรารู้จักกันในนามของ Clean Food Good Taste และระดับดีมากครับก็คือการยกระดับสถานที่จำหน่ายอาหารขึ้นมาอยู่ในมาตรฐาน Clean Food Good Taste Plus ในระดับพื้นฐานนะครับเราจะมีการจัดการในด้านของสุขลักษณะอยู่ 2 ส่วนด้วยกันครับก็คือการจัดการด้านกายภาพหรือการจัดการสุขลักษณะที่เกี่ยวข้องกับสถานที่จำหน่ายอาหารการจัดการสุขลักษณะของอาหารไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำประกอบหรือปรุงอาหารการเก็บรักษาอาหารหรือการจำหน่ายอาหารรวมถึงการจัดการภาชนะอุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆและที่สำคัญครับการจัดการสุขลักษณะของผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหาร รวมถึงมีการตรวจการปนเปื้อนของเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียในอาหารปรุงสำเร็จภาชนะอุปกรณ์และมือผู้สัมผัสอาหารครับ ในส่วนของมาตรฐานระดับดีมากนะครับตัวสถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Clean Food Good Taste ในระดับพื้นฐานมาก่อนรวมถึงมีการผ่านเกณฑ์การพัฒนาและยกระดับมาตรฐานในระดับก้าวหน้าจำนวน 9 ข้อด้วยกันได้แก่ผู้สัมผัสอาหารต้องติดบัตรประจำตัวตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติงาน มีการจัดบริการช้อนกลางให้แก่ผู้บริโภคโดยทันทีมีการจัดบริการอ่างล้างมือในบริเวณที่รับประทานอาหารมีการใช้ผักและผลไม้ที่ปลอดภัยมีการจัดบริการเมนูชูสุขภาพอย่างน้อย1เมนูมีการใช้เกลือผลิตภัณฑ์เสริมไอโอดีนตามมาตรฐานมีการจัดบริการส้วมมาตรฐาน HAS มีการใช้ภาชนะที่ปลอดภัยหรือ No Foam และมีมุมสื่อสารความรอบรู้ด้านสุขภาพให้แก่ผู้บริโภคและผู้ประกอบการครับ หมวดที่ 1 กันนะครับก็คือการจัดการสถานที่จำหน่ายอาหารเราจะมีบริเวณที่จะตรวจสอบด้วยกัน4บริเวณด้วยกันนะครับก็คือบริเวณที่จำหน่ายอาหารและบริโภคอาหารบริเวณที่เตรียมปรุงประกอบอาหารบริเวณห้องส้วมและค่าความเข้มของแสงสว่างในสถานที่จำหน่ายอาหารครับ มาดูบริเวณแรกกันนะครับบริเวณที่จำหน่ายและบริโภคอาหาร ถือว่าเป็นด่านหน้าของสถานที่จำหน่ายอาหารเลยนะครับพื้นจะต้องสะอาดไม่มีเศษขยะไม่มีเศษอาหารในระหว่างการให้บริการผนังและเพดานนะครับจะต้องสะอาดไม่มีหยากไย่ รวมถึงสถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องเป็นเขตปลอดบุหรี่ครับ เนื่องจากสถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมยาสูบ ก็คือบริเวณที่มีระบบปรับอากาศ จะต้องเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด รวมถึงบริเวณที่ไม่มีระบบปรับอากาศ สามารถจัดพื้นที่สูบบุหรี่ได้ครับ สถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ จะต้องจัดบริการอ่างล้างมือ หรืออุปกรณ์ทำความสะอาดมือนะครับ เพื่อให้บริการแก่ผู้บริโภคที่มาใช้บริการนะครับ ในพื้นที่จำหน่ายอาหาร และบริโภคอาหารครับ โต๊ะเก้าอี้ที่ใช้บริโภคอาหารต้องสะอาด ไม่ชำรุดและไม่มีคราบสกปรก รวมถึงไม่พบสัตว์แมลงนำโรคหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ ในพื้นที่รับประทานอาหาร มีการจัดบริการช้อนกลางสำหรับอาหารที่ต้องรับประทานร่วมกันครับ โดยอาจจะจัดจุดบริการช้อนกลาง หรือจัดเสิร์ฟพร้อมอาหารโดยทันที สถานที่จำหน่ายอาหารต้องห้ามใช้ก๊าซหุงต้มเป็นเชื้อเพลิงบนโต๊ะ หรือที่รับประทานอาหาร ในกรณีมีการอุ่นอาหารนะครับ จะต้องใช้แอลกอฮอล์แข็งที่ได้มาตรฐานมก. 950-2547 เป็นเชื้อเพลิงในการอุ่นหรือปรุงอาหารครับ มีมาตรการหรืออุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ ที่ป้องกันอัคคีภัยในสถานที่จำหน่ายอาหาร รวมถึงต้องมีการตรวจสอบอยู่เป็นประจำ เพื่อสามารถใช้การได้ทันทีที่เกิดอัคคีภัยในสถานที่จำหน่ายอาหาร บริเวณที่2ครับ ก็คือหัวใจสำคัญของสถานที่จำหน่ายอาหาร ก็คือบริเวณที่เตรียมปรุงประกอบอาหาร ตัวสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ จะต้องมีการจัดการตั้งแต่พื้น จะต้องทำด้วยวัสดุที่แข็งแรง ไม่ชำรุด ทำความสะอาดง่าย รวมถึงมีความสะอาด ไม่มีน้ำขัง ไม่มีขยะหรือเศษอาหาร ผนังเพดานจะต้องสะอาด ไม่มีหยากไย่หรือคราบน้ำมันที่เกิดจากการปรุงประกอบอาหาร รวมถึงมีการระบายอากาศที่เพียงพอ เช่น ปล่องระบายควัน หรือพัดลมดูดอากาศที่ใช้การได้ตลอดเวลา มีอ่างล้างมือสำหรับผู้สัมผัสอาหารที่สะอาด ไม่สกปรก สามารถใช้การได้ดี และมีสบู่ล้างมือตลอดเวลาด้วยครับ สำหรับโต๊ะเตรียมปรุงประกอบอาหารนะครับ จะต้องสะอาด มีสภาพดี ไม่มีคราบสกปรก และต้องสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตรครับ รวมถึงสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ จะต้องไม่เตรียมปรุงประกอบอาหารนะครับ บริเวณหน้าห้องน้ำห้องส้วมหรือบนพื้น จะต้องไม่พบสัตว์ แมลงนำโรค หรือสัตว์เลี้ยงบริเวณที่เตรียมปรุงประกอบอาหาร การจัดการสารเคมีนะครับ จะต้องมีการจัดเก็บสารเคมีแยกออกจากที่เตรียมปรุงประกอบอาหาร รวมถึงต้องมีการติดฉลากหรือป้ายสารเคมีที่ชัดเจน รวมถึงต้องไม่นำภาชนะบรรจุสารเคมีนะครับ มาบรรจุอาหาร สำหรับการจัดการขยะนะครับ ตัวถังขยะต้องมีสภาพดี ไม่รั่วซึม มีฝาปิดมิดชิด บริเวณถังขยะต้องสะอาด ไม่สกปรก ไม่มีขยะตกค้าง รวมถึงต้องมีการแยกเศษอาหารออกจากขยะประเภทอื่นด้วยครับ สำหรับการจัดการน้ำเสียนะครับ ตัวสถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องมีการจัดการท่อรางระบายน้ำนะครับ ที่ระบายน้ำได้ดี ไม่มีเศษอาหารตกค้าง รวมถึงมีบ่อดักไขมัน หรือการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะระบายทิ้งสู่ทางสาธารณะ ต่อไปนะครับก็คือบริเวณห้องส้วม ห้องส้วมนะครับจะต้องมีจำนวนที่เพียงพอพร้อมใช้ตลอดเวลาที่ให้บริการ ห้องส้วมจะต้องสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีน้ำขังหรือคราบสกปรก รวมถึงต้องมีอ่างล้างมือที่ใช้การได้ดี สะอาด ไม่สกปรก มีสบู่ใช้ตลอดเวลา รวมถึงต้องแยกเป็นสัดส่วนนะครับ โดยประตูห้องส้วมหากมีการเชื่อมต่อระหว่างที่เตรียมปรุงประกอบอาหาร หรือพื้นที่บริโภคอาหาร ประตูห้องส้วมจะต้องปิดตลอดเวลา และส่วนสุดท้ายครับก็คือในเรื่องของค่าความเข้มของแสงสว่าง ซึ่งสถานที่จำหน่ายอาหารจะต้องมีการจัดการความเข้มของแสงสว่างในแต่ละบริเวณนะครับ เพื่อให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ และสามารถมองเห็นสิ่งปนเปื้อนได้อย่างชัดเจน โดยบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานเตรียมปรุงวัตถุดิบ ประกอบอาหาร จะต้องมีค่าความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า 300 ลักซ์ บริเวณพื้นที่จำหน่ายอาหาร จัดวางอาหาร แบบบริการตนเอง หรือว่าบุฟเฟ่จะต้องมีค่าความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า 215 ลักซ์ บริเวณพื้นที่ล้างและเก็บภาชนะอุปกรณ์ จะต้องมีค่าความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า 300 ลักซ์ รวมถึงบริเวณห้องแช่เย็น ห้องเก็บอาหารแห้งหรือห้องส้วม จะต้องมีค่าความเข้มของแสงสว่างไม่น้อยกว่า 100 ลักซ์ โดยในบริเวณที่จำหน่ายอาหารและให้บริการอาหารแบบบริการตนเองหรือบุฟเฟ่หรือบริเวณที่เตรียมปรุงประกอบอาหารจะต้องมีที่ครอบหลอดไฟด้วยครับ เพราะว่าจะมีความเสี่ยงต่อหลอดไฟที่อาจจะตกลงไปสู่อาหารได้ ต่อไปนะครับเรามาเรียนรู้ในหมวดที่ 2 การจัดการสุขลักษณะของอาหาร ตั้งแต่กระบวนการทำประกอบปรุงอาหาร การเก็บรักษาอาหาร และการจำหน่ายอาหารครับ ซึ่งเราต้องมีการจัดการสุขลักษณะของอาหารสด อาหารแห้ง อาหารปรุงสำเร็จพร้อมบริโภค รวมถึงในเรื่องของการจัดการน้ำดื่มและน้ำใช้ และที่สำคัญครับ ก็คือการจัดการเรื่องน้ำแข็ง อาหารสดและอาหารแห้งนะครับ เราจะมีการจัดการอย่างไร เรามาเรียนรู้กันครับ เนื้อสัตว์สดต้องสะอาดไม่มีกลิ่นเน่าเสียและลักษณะที่ผิดธรรมชาติ รวมถึงต้องมีการจัดเก็บในภาชนะที่สะอาด วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร โดยเนื้อสัตว์สดต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียส เนื้อสัตว์สดผักสดผลไม้จะต้องมีการนำมาล้างนะครับก่อนที่จะปรุงอาหารโดยวิธีการล้างและผักและผลไม้สามารถล้างด้วยวิธีการ3ขั้นตอนครับตั้งแต่การล้างด้วยน้ำไหลการล้างด้วยผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาหรือการล้างด้วยน้ำส้มสายชูครับ อาหารแห้งนะครับจะต้องไม่พบเชื้อราสิ่งสกปรกหรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆรวมถึงต้องเก็บในภาชนะที่สะอาดวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตรครับ สำหรับอาหารที่อยู่ในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทจะต้องมีเครื่องหมายอย.หรือมอก.หรือเครื่องหมายที่หน่วยงานราชการรับรองครับ การจัดการอาหารประเภทปรุงสำเร็จสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับจะต้องมีการจัดการอาหารประเภทปรุงสำเร็จโดยเก็บในภาชนะที่สะอาดเหมาะสมกับอาหารรวมถึงต้องวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร มีการปกปิดอาหารนะครับด้วยวิธีการที่ป้องกันการปนเปื้อนได้เช่นใส่ตู้ครอบอาหารหรือภาชนะที่มีฝาปิด สำหรับอาหารประเภทต้มหรือแกงนะครับให้เก็บที่อุณหภูมิสูงกว่า 63 องศาเซลเซียสหรือในกรณีที่เก็บที่อุณหภูมิห้องต้องมีการอุ่นซ้ำทุก 2 ชั่วโมงครับ อาหารประเภทสลัด ซูชิต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า 5 องศาเซลเซียสหรือกรณีที่เก็บอุณหภูมิห้องนะครับต้องไม่เกิน 2 ชั่วโมง การจัดการน้ำดื่มและน้ำใช้นะครับในกรณีน้ำดื่มเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำดื่มและเครื่องดื่มนะครับจะต้องได้มาตรฐานและมีเลขสารบบอาหารนะครับหรือว่าได้เครื่องหมายอย.ภาชนะบรรจุจะต้องสะอาดไม่มีคราบสกปรกและเก็บสูงจากพื้นอย่างน้อย 15 เซนติเมตร สำหรับน้ำดื่มเครื่องดื่มที่ไม่ได้บรรจุในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทนะครับภาชนะบรรจุจะต้องสะอาดมีฝาปิดมีก๊อกหรือทางเทรินน้ำและมีอุปกรณ์ที่มีด้ามตักนะครับโดยเฉพาะรวมถึงภาชนะบรรจุจะต้องวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร สำหรับน้ำนะครับที่ใช้ในการปรุงประกอบอาหารหรือเครื่องดื่มจะต้องสะอาดได้มาตรฐานตามที่หน่วยงานราชการรับรองครับ การจัดการน้ำใช้นะครับน้ำใช้ในสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับจะต้องเป็นน้ำประปาหรือน้ำที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพแล้วนะครับซึ่งเจ้าพนักงานในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะให้คำแนะนำสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับเพื่อการปรับปรุงคุณภาพน้ำที่เหมาะสมสำหรับนำมาปรุงประกอบอาหาร สำหรับภาชนะบรรจุน้ำใช้นะครับจะต้องสะอาดมีสภาพดี สำหรับการจัดการน้ำแข็งนะครับ ตัวน้ำแข็งจะต้องสะอาดผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โดยโรงน้ำแข็งนะครับ จะต้องได้รับเครื่องหมายอย.น้ำแข็งจะต้องเก็บในภาชนะที่มีฝาปิด สะอาด และไม่มีคราบสกปรก ภาชนะบรรจุน้ำแข็งนะครับ จะต้องวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 15 เซนติเมตร จากปากขอบภาชนะสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร รวมถึงบริเวณที่วางภาชนะบรรจุน้ำแข็งนะครับ จะต้องไม่มีน้ำขังเฉอะแฉะ ไม่วางใกล้ถังขยะ สำหรับน้ำแข็งที่ใช้บริโภคจะต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ที่สะอาดในการคีบหรือตักน้ำแข็งโดยเฉพาะ รวมถึงไม่นำอาหาร สิ่งของไปแช่รวมในถังน้ำแข็งสำหรับบริโภคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมวดที่ 3 การจัดการสุขลักษณะของภาชนะอุปกรณ์เครื่องใช้อื่นๆนะครับ ซึ่งจะมีหัวข้อที่สำคัญอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือการเลือกใช้ภาชนะอุปกรณ์และเครื่องใช้ รวมถึงในเรื่องของการล้างทำความสะอาดภาชนะอุปกรณ์ครับ การจัดการภาชนะอุปกรณ์นะครับ จะต้องมีการจัดเก็บในที่ที่สะอาด มีการปกปิด เช่น ตู้กล่องที่มีฝาปิด เขียงจะต้องสะอาด มีสภาพดี แยกใช้ระหว่างเนื้อสัตว์สุก เนื้อสัตว์ดิบ ผักและผลไม้ เครื่องปรุงรสนะครับ อย่างเช่น น้ำส้ม น้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำจิ้มต่างๆนะครับ จะต้องใส่ในภาชนะที่ปลอดภัย เช่นแก้ว กระเบื้องเคลือบขาว เพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะครับ ช้อน ส้อม ตะเกียบ จะต้องวางตั้งเอาด้ามขึ้น หรือวางเป็นระเบียบในทิศทางเดียวกัน ซึ่งภาชนะที่ใส่นะครับ จะต้องสะอาด ไม่มีคราบสกปรก และวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตรครับ จาน ชาม ถ้วย แก้วน้ำ ถาดหลุมต่างๆนะครับ ต้องวางคว่ำในภาชนะหรือตะแกรงที่สะอาด วางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร สำหรับตู้เย็น ตู้แช่ อุปกรณ์เก็บความเย็นนะครับ จะต้องมีขนาดที่เพียงพอ สะอาด มีสภาพดี ไม่ชำรุด เหมาะสมสำหรับการเก็บรักษาอาหารนะครับ รวมถึงสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิของอาหารได้ครับ ตู้อบนะครับ หรือว่าเตาอบไมโครเวฟ หรืออุปกรณ์ให้ความร้อนอื่นๆนะครับ จะต้องมีสภาพดีนะครับ และไม่ชำรุด สำหรับการล้างภาชนะอุปกรณ์นะครับ บริเวณที่ล้างนะครับ หรือว่าอ่างล้างภาชนะอุปกรณ์ ต้องสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร มีการแยกเศษอาหารก่อนการทำความสะอาด หรือใส่ภาชนะรองรับ และวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 30 เซนติเมตร การล้างภาชนะนะครับ จะต้องมีการล้างด้วยน้ำยาล้างจาน นะครับ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย 2 ครั้ง หรือล้างด้วยน้ำไหล หรือใช้เครื่องล้างภาชนะที่ได้มาตรฐานครับ สำหรับหัวใจสำคัญของการล้างภาชนะอุปกรณ์นะครับก็คือการฆ่าเชื้อภาชนะอุปกรณ์ภายหลังทำความสะอาด ซึ่งวิธีการฆ่าเชื้อนะครับก็มีหลากหลายวิธีการด้วยกันนะครับอย่างเช่นตากแดดแช่น้ำร้อนหรือใช้เครื่องอบลมร้อนอุณหภูมิอย่างน้อย 80 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 นาทีแช่น้ำผสมสารละลายคลอรีนความเข้มข้น 50 ส่วนในล้านส่วนเป็นเวลา 1 นาทีแต่จะต้องไม่เกิน 200 ส่วนในล้านส่วน หรือใช้สารเคมีสำหรับฆ่าเชื้อโรคติดต่อครับ เราก็มาถึงหมวดที่ 4 กันแล้วนะครับสุขลักษณะส่วนบุคคลของผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารซึ่งผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารนะครับจะต้องมีหลักฐานการตรวจสุขภาพและมีสุขภาพดีในขณะปฏิบัติงานไม่มีอาการเจ็บป่วยในขณะที่ปฏิบัติงานด้านอาหาร สถานที่จำหน่ายอาหารนะครับจะต้องมีทะเบียนผู้ผ่านการอบรมรวมถึงหลักฐานผ่านการอบรมของพนักงานทุกคนนะครับจากหน่วยงานจัดการอบรมตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารนะครับสามารถเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานจัดการอบรมและนำหลักฐานผ่านการอบรมไปขึ้นทะเบียนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยอายุการรับรองของหลักฐานผ่านการอบรมจะมีอายุ 3 ปี ผู้สัมผัสอาหารนะครับจะต้องแต่งกายสะอาด สวมเสื้อมีแขนหรือสวมเครื่องแบบนะครับที่ตามที่บริษัทกำหนด สวมหมวกเน็ตคลุมผมหรือวิธีการอื่นๆที่สามารถป้องกันการปนเปื้อนจากเศษเส้นผมลงสู่อาหารได้ ผู้สัมผัสอาหารต้องมีสุขนิสัยที่ดีตัดเล็บสั้นไม่ทาสีเล็บไม่สูบบุหรี่หรือไม่กระทำการใดๆนะครับที่อาจจะก่อให้เกิดการปนเปื้อนต่ออาหารในขณะปฏิบัติงาน ผู้สัมผัสอาหารจะต้องใช้อุปกรณ์ในการหยิบจับอาหารประเภทปรุงสำเร็จห้ามใช้มือสัมผัสอาหารโดยตรง หมวดที่ 5 นะครับจะเป็นการตรวจการปนเปื้อนเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียซึ่งเป็นการตรวจสอบคุณภาพของอาหารภาชนะอุปกรณ์และมือผู้สัมผัสอาหารนะครับซึ่งเกณฑ์ทางแบคทีเรียเนี่ยเราจะใช้ชุดทดสอบอย่างหนึ่งที่เรียกว่า O13 หรือ SI2 เพื่อตรวจหาโคลิฟอร์มแบคทีเรียนะครับในตัวอย่างอาหารปรุงสำเร็จน้ำน้ำแข็งภาชนะอุปกรณ์เครื่องใช้รวมถึงมือผู้สัมผัสอาหารครับ ซึ่งผลการตรวจนะครับตัวสารละลายจะมีการเปลี่ยนสีเมื่อตรวจพบเชื้อหลังจากทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงครับถ้าเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีเหลืองมีความขุ่นและมีฟองก๊าซเกิดขึ้นแสดงว่าอาหารปรุงสำเร็จภาชนะหรือมือผู้สัมผัสอาหารมีการปนเปื้อนของเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียครับ สำหรับผู้ตรวจประเมินมาตรฐานระดับพื้นฐานนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นณที่ตั้งของสถานที่จำหน่ายอาหารครับโดยอายุการรับรองจะมีอายุ 1 ปี มาตรฐานในระดับดีมากนะครับ ตัวสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ หากต้องการพัฒนาและยกระดับสู่มาตรฐานระดับดีมาก หรือ Green Food Good Taste Plus จะต้องมีการปฏิบัติเกณฑ์ 2 ข้อครับ คือผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานนะครับ ในระดับพื้นฐาน หรือว่า Green Food Good Taste และผ่านเกณฑ์การพัฒนาและยกระดับสถานที่จำหน่ายอาหารในระดับก้าวหน้าจำนวน 9 ข้อดังนี้ครับ 1. ผู้สัมผัสอาหารทุกคนจะต้องติดบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหารในขณะปฏิบัติงานตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติงาน 2. จัดเสิร์ฟช้อนกลางพร้อมอาหารให้แก่ผู้บริโภคทันที 3. จัดบริการอ่างล้างมือพร้อมสบู่ในบริเวณที่รับประทานอาหาร และพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา 4. ใช้ผักและผลไม้ที่ปลอดภัย โดยสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ อาจจะได้รับเครื่องหมาย Q หรือมีการล้างผักผลไม้ที่ถูกวิธี หรือมีการเฝ้าระวังด้วยชุดทดสอบ หรือการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการครับ สถานที่จำหน่ายอาหารนะครับ จะต้องจัดบริการเมนูชูสุขภาพอย่างน้อย 1 เมนู ซึ่งจะต้องผ่านการรับรองเมนูชูสุขภาพนะครับ จากหน่วยงานราชการหรือผ่านแอปพลิเคชัน Food for Health มีการใช้เกลือผลิตภัณฑ์เสริมไอโอดีนตามมาตรฐาน เช่น เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊ว โดยมีฉลากหรือเครื่องหมายที่หน่วยงานราชการรับรอง มีการจัดบริการส้วมที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน HAS สะอาดเพียงพอปลอดภัย มีการใช้ภาชนะปลอดภัย ไม่ใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร หรือที่พวกเรารณรงค์กันในนาม Say No to Foam มีการสื่อสารความรอบรู้ด้านสุขภาพ ทั้งในด้านอาหารปลอดภัย หรือด้านโภชนาการ ให้แก่ผู้บริโภค หรือผู้สัมผัสอาหารที่ปฏิบัติงานในสถานที่จำหน่ายอาหาร สำหรับผู้ตรวจประเมินในระดับดีมากนะครับ ได้แก่กรมอนามัย หรือศูนย์อนามัยในพื้นที่ตั้งของสถานที่จำหน่ายอาหาร รวมถึงสถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมือง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด โดยอายุการรับรองเกณฑ์มาตรฐาน Green Food Good Taste Plus นะครับ มีอายุการรับรอง 1 ปี สำหรับช่องทางติดต่อสอบถามนะครับ ท่านสามารถสอบถามได้ที่สำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำ กรมอนามัย อาคาร 3 ชั้น 3 กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขครับ ผ่านทางเว็บไซต์ โทรศัพท์ อีเมล และ Line Official ครับ เรามาสรุปกันนะครับ ว่ามาตรฐานของสถานที่จำหน่ายอาหารเนี่ยมีจำนวนกี่หมวดนะครับ เราจะแบ่งการประเมินออกเป็น 2 ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือตัวระดับพื้นฐานกับระดับดีมาก ซึ่งระดับพื้นฐานนะครับ ท่านจะต้องมีการปฏิบัติใน 5 หมวดด้วยกัน ก็คือการจัดการสถานที่ การจัดการอาหาร การจัดการภาชนะอุปกรณ์ การจัดการสุขลักษณะของผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหาร รวมถึงมีการตรวจคุณภาพทางแบคทีเรีย คือการตรวจเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียในอาหาร ภาชนะ และอุปกรณ์ รวมถึงมือของผู้สัมผัสอาหารครับ ส่วนในระดับดีมากนะครับ ท่านต้องมีการพัฒนาและยกระดับนะครับในเกณฑ์ที่เพิ่มขึ้นมา 9 ข้อ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในหัวข้อนี้นะครับ ผู้ประกอบกิจการและผู้สัมผัสอาหารทุกท่านนะครับ จะนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติในสถานที่จำหน่ายอาหาร เพื่อการจัดบริการอาหารที่สะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ